ข้อ 279 ส่วนพระราชาประทับรวบรวมพลอยู่ในที่นั้นๆในมลายประเทศได้อมาตย์8นายมีกวิสีสะอมาตย์และอุติยอมาตย์เป็นต้นซึ่งโลกสมมุติว่าเป็นนายทหารผู้ใหญ่อยู่มาวันหนึ่งพระราชากริ้วกวิสีสะอมาตย์จึงรับสั่งให้ประหารเธอเสียครั้งนั้นอมาตย์อื่น7นายโกรธพระราชาว่าพระราชาองค์นี้ประทุษร้ายมิตรทิ้งเท้าเธอเสียแล้วหนีไปตามความพอใจถูกพวกโจรแย่งชิงผ้าวงเล็บนุ่งห่มในกลางทางจึงเอากิ่งไม้มาปิดบังแล้วเข้าไปยังวิหารหัมพะกัลละกะพระติสสะเถระผู้ทรงนิกาย4องค์หนึ่งในวิหารนั้นเห็นอมาตย์เหล่านั้นจึงนำเอาผ้าและน้ำอ้อยเป็นต้นซึ่งตนได้จากที่นิมนต์ในวันนั้นออกมาให้ด้วยคำว่าอุบาสกเมื่อมีความคุ้นเคยในภิกษุสงฆ์พวกท่านจงรับเอาของเหล่านี้เถิดอมาตย์เหล่านั้นเรียนว่าท่านขอรับพวกกระผมมีความคุ้นเคยในภิกษุสงฆ์ทั้งมารดาและบิดาของพวกกระผมก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาดังนี้แล้วก็ได้รับเอาของเหล่านั้นไว้พระเถระถามว่าพวกท่านจะไปไหนอมาตย์เหล่านั้นบอกเรื่องทั้งหมดแล้วท่านถามว่าพระราชาพระองค์นั้นอันท่านทั้งหลายอุปถัมภ์แล้วจะสามารถทำการยกย่องพระศาสนาหรือไม่อมาตย์เหล่านั้นเรียนว่าท่านขอรับการทำการยกย่องพระศาสนาในทวีปนี้ของพระราชายกเสียทีเถิดแม้ในชมพูทวีปพระองค์ก็สามารถทำได้โดยแท้พระเถระฟังคำนั้นแล้วจึงคิดว่าพระเจ้าปิตุราชได้นายทหารผู้ใหญ่ที่ไม่เป็นข้าศึกต่อพระศาสนาเหล่านี้และอุปถัมภ์แล้วได้พรรคพวกแล้วจะสามารถยกย่องพระศาสนาได้ได้ชนพวกอื่นอุปถัมภ์ก็จักไม่สามารถเพราะฉะนั้นเราจักให้พระราชาทรงอดโทษอมาตย์เหล่านี้เสียดังนี้แล้วจึงพาอมาตย์เหล่านั้นไปยังสำนักพระราชาพร้อมกับพระกุธิกะกะละมหาติสสะเถระผู้มาในวิหารนั้นพระเถระสององค์นั้นให้พระราชาและอมาตย์เหล่านั้นอดโทษกันและกันแล้วก็ไปสู่ที่เดิมฝ่ายพระราชาประทับอยู่ในมลายประเทศ14ปีกับ7เดือนแล้วอันอมาตย์เหล่านั้นแวดล้อมเสด็จมาจากมลายประเทศนั้นปลงพระเจ้าทาทิยทมินผู้ครองราชสมบัติภายหลังทมินทั้งหมดแล้วกลับเป็นพระราชาอีกจึงรับสั่งให้สร้างอภัยคีรีวิหารขึ้นดังนั้นนักปราชญ์พึงทราบว่าพระเจ้าวัตคามณิอภัยทรงสร้างอภัยคีรีวิหารในที่สุด 443 ปีกับ1เดือนนับแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานมาภายหลังแต่มหาวิหารที่พระเจ้าเทวานัมปิยติสสะเถระทรงสร้างไว้ในปีต้นท้าวเธอให้สร้างวิหารนั้นสำเร็จแล้วทรงอาราธนาพระกุธิกะกะละมหาติสสะเถระผู้ถวายพระกยาหารแด่พระองค์ในการก่อนและทรงมอบถวายวิหารนั้นแก่ท่านทรงระลึกถึงอุปการะที่พระเถระทำไว้ในการก่อนอยู่จึงทรงบำรุงโดยเคารพเรื่องพระเจ้าปิตุราชจบ